แผ่บารมีเยอะกรรมจะได้ละไม่ลากไปใช้กรรม
Hãy chia ba la mật ra thật nhiều, như thế thì không đi để trả nghiệp.
แผ่บารมีเยอะๆให้ โลกธาตุ
Chia ba la mật ra thật nhiều cho thế gian, cho luân hồi.
สังสารวัฏลูก กรรมมันจะได้ไม่ลากไปใช้กรรม
Như thế thì nghiệp nó không kéo đi để trả nghiệp.
นะถ้าคนไหนไม่รู้จัก ให้ออกไป
Nhưng nếu mà người nào mà không biết cho đi,
เดี๋ยวกรรมมันจะลากไปใช้กรรม
rồi nghiệp nó sẽ kéo đi để trả nghiệp.
ทุกวันมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วกรรมก็ลากไปใช้ กรรม
Những ngày này thì nó đã thế rồi, nghiệp nó kéo đi để trả nghiệp.
นะ ก็ต้องลำบากแบบนั้น แบบนี้
Sẽ phải khó khăn kiểu này kiểu nọ, kiểu nọ kiểu này.
แบบนี้แบบ นั้นกรรมก็ลากไปใช้บางทีเราให้ไม่พอ
Nghiệp nó kéo đi để trả, đôi khi chúng ta cho đi không đủ, chúng ta tế độ chúng sinh không đủ, chúng ta chia ba la mật ra không đủ.
เรา โปรดสัตว์ไม่พอ เราแผ่ บารมีออกไม่ พอ กรรมมันก็แข่งกัน บารมีมันก็แข่งกัน
Nghiệp thì nó cũng
อะไรมันจะให้ผลก่อนแบบนี้
thi đua nhau, cái gì nó cho quả trước.
ถ้าเราปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นให้มันให้
Nếu chúng ta cứ bỏ mặc cho kiểu đấy, nó tự trổ quả như thế thì chúng ta sẽ phải khó khăn.
ผลกันเองอย่างนั้นเราก็จะ ลำบากดังนั้นเราก็ ต้องใช้วิธี ล้าง
Chúng ta cần phải sử dụng cái phương pháp rửa đi, chia ba la mật ra,
แผ่บารมี ให้ออกไป เดี๋ยวมันก็หักล้างกันเอง
rồi nó sẽ tự tẩy rửa lẫn nhau, nó sẽ tự bồi hoàn lẫn cho nhau.
ชดเชย กันเอง ประมาณนั้นจากหนักก็เป็นเบา
Từ nặng sẽ thành nhẹ,
อะไรอย่างนี้เป็นต้นจากเบาก็หาย
ví dụ như thế.
ไปเลยไม่ต้อง
Từ nhẹ thì nó sẽ mất đi,
เรียกตัดยอดไปเลยตัดเศษไป
gọi là cắt ngọn luôn,
เลยไม่ต้องไป ใช้อะไร
cắt dư luôn, cắt dư nghiệp luôn, không cần phải đi trả nghiệp chướng.
ไม่ต้องไปใช้ วิบากอะไร แต่ถ้าจากหนักก็เป็น เบาได้
Nhưng nếu rồi từ nặng nó sẽ thành nhẹ được.
ก็ต้องโปรดเยอะๆให้เยอะๆแผ่ เยอะๆนี่นั่นโน่นเราเอากับโลกธาตุไปเยอะ
Nếu mà tế độ nhiều, cho đi nhiều.
ต่อไปเราก็ต้องแผ่ส่งคืนให้โลก
Chúng ta đã từng lấy ở thế gian luân hồi này rất nhiều rồi, bây giờ chúng ta hãy
ธาตุ ด้วยวาสนาบารมีต่อ
hồi trả lại phước báu công đức từ ân đức Tam Bảo, những cái thứ mà chúng ta đã từng xả ly cống hiến,
คุณรัตนตรัยจากสิ่งที่เรา เสียสละกัน มา ใจดีๆงามที่เราเคยมีกัน มากับโลกธาตุสังสารวัฏ
những cái công việc tốt đẹp mà chúng ta đã từng làm cho thế gian luân hồi, sự giúp đỡ nhau, sự hỗ trợ nhau, sự cống hiến,
การช่วยเหลือการ เกื้อกูลการเสีย สละ การสัมผัสสัมพันธ์กับคุณรัตนตรัยเนี่ย
hy sinh cho nhau,
ก็เป็นบารมี
những cái sự mà đã liên hệ với ân đức Tam Bảo thì đều trở thành ba la mật hết.
ชั้นสูงเท่านั้นแหละ เราก็แผ่ให้กันไม่หยุด ไม่หย่อนไม่ต้องกลัวมันจะ
Rồi này chúng ta hãy chia sẻ ra cho
หมด มันหมดแล้วดี จะได้ไม่เป็นภาระ
nó, như thế thì không trở thành gánh nặng. Nếu mà hết đi thì cũng tốt,
เพราะทุกอย่างมันก็มาจากศูนย์ทั้งนั้นแหละ
bởi vì mọi thứ nó cũng đều đến từ mo hết,
มันจะค่อยมาเริ่มต้น เป็นหนึ่งเป็นสองสามสี่
từ không hết,
ห้า
và rồi nó sẽ bắt đầu trở thành 1, 2, 3, 4, 5.
อะไร มันก็มาจากศูนย์ทั้ง นั้น
Nhưng mà nó đều đến từ mo hết, từ không hết.
มันก็ต้องหวนกลับไปสู่ศูนย์เหมือนเดิม
Rồi vẫn phải hồi quy về mo như cũ, về không như cũ.
มาจา กว่างก็กลับคืนสู่ว่างเหมือนเดิม
Đến từ không và rồi cũng lại trở về không như cũ.
อย่างนี้ เป็นต้น ไอ้ท่ามกลางเนี่ยตอนที่มันเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าที่มัน ป
Nhưng mà trong cái giai đoạn nó là 1, 2, 3, 4, 5
รุงแต่ง แตกแขนงมาเนี่ยก็ลำบากช่วงนี้ก็ลำบาก หน่อย
thì cái lúc đấy là khó khăn.
เราก็ต้องย้อนกลับ มาวางตัววางเอง
Chúng ta cần phải
ย้อนกลับมาปล่อยตัว
quay trở lại mà buông chính cái buông, mà bỏ chính cái bỏ,
ปล่อยเองย้อนกลับมา มายึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึด เอง
lùi trở lại mà không dính ngay cả chính cái không dính.
เพราะว่าก่อนยึดมันก็ไม่ได้ยึด อยู่แล้วไง
Bởi vì trước khi dính nó đã không có dính rồi,
ก่อนยึดมันก็ไม่ได้ยึดอยู่ แล้ว
trước khi dính thì nó đã không có dính rồi,
เห็นไหมก่อนเนี่ย
và trước
มันก็ไม่มีก่อนอยู่ แล้ว
nó cũng không có trước rồi,
ก่อนเองก็ไม่มีก่อน เห็นไหมว่ามันไม่มีแม้
trước nó cũng không có trước,
กระทั่งตัวไม่มี
có thấy không? Nó không có ngay cả cái không có.
ดังนั้นที่สุดของมันก็คือจุดเริ่ม
Như thế cái điểm tận cùng của nó
ก่อนจะเริ่มต้นนั่นแหละคือที่สุดของมัน
là trước khi bắt đầu ấy, chính là cái điểm tận cùng của nó.
ก่อนเริ่ม มันไม่มีการเริ่ม ก่อน เริ่มมันก็ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง
Trước bắt đầu nó không có sự bắt đầu, trước bắt đầu nó không có ngay cả chính cái không có.
นั่นเราก็ต้องย้อน กลับ
Như thế chúng ta cần phải lùi lại
มา ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา เองย้อนกลับมาไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเอง
mà không lấy chính cái không lấy,
ทุกอย่าง
lùi lại mà không dính ngay cả chính cái không dính, mọi thứ như thế thì ok.
ถ้าอย่าง นี้โอเค มันจะได้หมดวิบาก
Như thế thì hết nghiệp chướng.
คำว่าหมดวิบากก็คือหมดตัว
Cái từ hết nghiệp chướng ở đây nó chính là hết cái sự khó khăn, cái sự cố khó khăn,
ลำบาก ตัวคอย ลำบาก ตัวพาลำบาก
cái sự cố gắng để khó khăn.
แต่บางคนเขายังไม่เข้าใจที่ลุม อาบาท
ก็แค่ฟังไปเรื่อยๆไม่ต้องเข้าใจเพราะ คำว่าเข้าใจก็ยังเป็นตัว
Vị cái hỏi là có một số người người ta không hiểu thì sao ạ?
ปรุงแต่งยังเป็นส่วนเกินอยู่
Cứ nghe liên tục đi và rồi nó sẽ theo thôi, bởi vì cái hiểu đấy nó vẫn còn là tham ái trong tư tưởng.
มันยังเป็น ตัณหาในทิฏฐิ ตัณหาในปัญญา แต่นั้นสิ่งที่พูดได้ ฟัง เนี่ย
Vì thế những gì nói trong nghe này,
มันก่อนตัวเริ่มต้น ไง
nó trước khi cái bắt đầu,
คือมันไม่มีอยู่ แล้วมันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีอยู่แล้วนี่
nó đã không có rồi, nó không có, ngay cả chính cái không có rồi trước bắt đầu.
คือก่อนเริ่ม และการเริ่มเนี่ยมัน คือการปรุง
Thế cái sự bắt đầu ấy nó chính là sự thêu dệt.
แต่ง มันก็เลยเป็นภพเป็นชาติขึ้นเป็นเวร
Vì thế mà nó trở thành đời, thành kiếp lên, thành nghiệp, thành duyên lên,
เป็นกรรมขึ้นเป็นกรรมเป็นวิบากกรรมขึ้น ในตัวเริ่ม
thành nghiệp, thành nghiệp chướng của nghiệp lên, nó chính là cái bắt đầu.
นั่นเอง ไม่ว่าเราจะเริ่มอะไรก็ ตามทีมัน
Cho dù là chúng ta bắt đầu cái gì đi chăng nữa thì nó sẽ trở thành nghiệp trong cái bắt đầu, và rồi nó sẽ bắt đầu trở thành nghiệp chướng tiếp tục.
ก็เป็นกรรมในตัวเริ่มนั่นแหละ แล้วมันจะเริ่มเป็น วิบากไปเรื่อยๆ อันก่อนเกิดมันก็ไม่ใช่ การเกิด
Trước khi sinh nó không phải là sự sinh,
อย่างนี้เป็นต้นก็เริ่มไม่ เกิดไม่ดับ
ví dụ như thế chẳng hạn, tức là không sinh không diệt.
ก่อนเริ่มมันก็ไม่ใช่ การ
Trước khi bắt đầu
เริ่ม มัน ไม่ใช่การเคยเริ่ม
nó không phải là sự bắt đầu, nó không phải là sự cố bắt đầu, sự cố kết thúc cái gì hết,
เคย จบอะไรเลย คำว่าก่อนเนี่ย
mà cái từ là trước.
ดังนั้นเราก็ต้องหวนกลับ คืนสู่ดั้งเดิมแท้ที่ว่ายังไง
Thế cần phải hồi lại về nguyên gốc ban đầu.
ก็ ทุกอย่างก็จากไม่เอาทั้งเอาทั้ง ไม่เอา
Mọi thứ từ không lấy cả lấy cả không lấy,
ก็จาก ไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดเหมือน
từ không dính cả dính cả không dính.
กัน อย่างนี้ มันก็จะหมดวิบาก
Rồi nó sẽ hết nghiệp chướng,
หมดไอ้ตัวยุ่งๆไป
hết những cái rắc rối phức tạp.
จะได้นิพพานล้าง สังสารวัฏ ไปเรื่อยๆว่างล้างทุกสิ่งอย่างไปเรื่อยๆก็อย่ามัวแต่ลำบากอย่ามัว
Như thế thì niết bàn rửa luân hồi được liên tục, trống không rửa được mọi thứ liên tục.
แต่วิบาก
Thì cứ đừng mải mê khó khăn, đừng mải mê nghiệp chướng bằng cái bắt đầu của bản thân.
เพราะตัว เริ่มของตัวเอง ก็ต้องถอยกลับมาไม่เอา แม้กระทั่งตัวไม่เอา
Cần phải lùi trở lại mà không lấy chính cái không lấy liên tục này, nhắc liên tục,
เองเรื่อยๆ เตือนบ่อยๆเตือน บ่อยๆ
nhắc liên tục,
เตือนบ่อยๆเป็นการเตือนที่มันตรัสรู้
nhắc liên tục.
ในการเตือนเองนั่นแหละ
Đó là cái sự nhắc mà là giác ngộ trong chính cái sự nhắc.
เตือน บ่อยๆแล้วก็พร้อมกันไปกับทุกอย่าง
Và rồi hãy đi đồng thời cùng mọi thứ.
กับหน้าที่การงานการ ใช้ชีวิตการ
Trách nhiệm, công việc, sự sử dụng đời sống, sự này sự nọ, không cần phải đi từ chối cái gì.
เป็นการอยู่ไม่ได้ปฏิเสธอะไร ก็มัน มีเหตุมีปัจจัย มาแล้วมันก็ต้องเป็นไปแบบนี้แบบนั้นไม่ได้
Nhưng mà nó có nhân có duyên thì phải bị theo kiểu này kiểu nọ, thì không cần từ chối cái gì, nhưng hãy đi cùng nhau bằng cái tỷ giác ngộ, giúp đi cùng nhau.
ปฏิเสธอะไรแต่ ก็ให้ไปด้วยกัน เนื้อหาตรัสรู้ ตัดช่วยไปด้วย กัน นิพพานไม่ได้ปฏิเสธ สังสาร วัฏนิพพานก็
Niết bàn không đi từ chối luân hồi,
ไปด้วยกันกับ สังสารวัฏ แหละ
Niết bàn đi cùng với luân hồi.
มันจะได้ล้างกันไป
Như thế thì rửa lẫn nhau đi,
คลายช่วยหลุด ช่วยกันไป
giải tỏa giúp, giải thoát giúp nhau đi.
เรียกว่านิพพานโปรด สังสารวัฏนิพพาน
Gọi là niết bàn tế độ luân hồi, niết bàn tế độ chúng sinh.
โปรดสัตว์ ไม่ใช่นิพพานจาก สรรพสัตว์ไม่ใช่นิพพาน
Không phải niết bàn khỏi chúng sinh, không phải niết bàn khỏi luân hồi,
จากสังสารวัฏ ไม่ใช่นิพพานจาก กิเลสแต่เป็น
không phải niết bàn khỏi phiền não, mà là niết bàn tế độ phiền não,
นิพพานโปรดกิเลส นิพพานโปรดสัตว์ นิพพาน โปรดสังสารวัฏ
niết bàn tế độ chúng sinh, niết bàn tế độ luân hồi.
สังสารวัฏมันจึงค่อยจบ
Luân hồi như thế thì mới kết thúc.
ค่อยหยุด ดังนั้นให้ไปด้วย กันกับทุกอย่าง
Vì thế hãy là để đi cùng nhau với mọi thứ.
ไอ้จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอานี่ก็ไป
Từ không lấy cả lấy cả không lấy thì hãy đi cùng với mọi thứ.
ด้วยกันกับทุกอย่าง นี่แหละ ไอ้จากไม่ยึดมันทั้งยึด ทั้งไม่ยึดนี่ก็ไป
Từ không dính cả
ด้วยกันกับ ทุกสิ่งอย่าง
không dính này thì sẽ đi cùng nhau với tất cả mọi thứ.
นี่แหละ ไปด้วยกันแบบไม่ ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดนี่
Đi cùng nhau theo cái cách mà không dính cả dính cả không dính ấy.
แหละ ไม่หลุดช่วยกันดีนะ
Như thế thì giải thoát giúp nhau tốt lắm.
มันจะได้หลุด ช่วยกันดีนะ
Như thế thì giải thoát giúp nhau tốt lắm.
ไปด้วยกันแบบไม่ยึดมันทั้ง ยึดทั้งไม่ยึดไปด้วย
Đi cùng nhau theo cách không dính cả dính cả không dính, đi cùng nhau.
กันนี่แหละ มันจะได้หลุดช่วยกันดี นะ
Như thế thì giải thoát giúp nhau tốt lắm.
ไม่ใช่ไปด้วยกันไม่ ได้
Chứ không phải là đi cùng nhau không được.
เป็นไรอะไปด้วยกันไม่ได้
Bị làm sao mà đi cùng nhau không được?
<laughs>
ติดงานเยอะ
ก็เพราะว่าตัวปฏิเสธ
Là bởi vì cái từ chối,
และตัวปฏิเสธนี่มันก็ มาทีหลัง
và cái từ chối này nó đến sau.
ก่อนที่เราจะ ปฏิเสธอะไร
Trước khi mà chúng ta đi từ chối cái gì thì chúng ta chưa từng từ chối cái gì cả.
เราก็ไม่เคย ปฏิเสธอะไรมาก่อน ก่อนปฏิเสธมันก็ ไม่ได้มีตัวปฏิเสธ
Trước khi từ chối thì nó không có cái từ chối.
แต่นั้นก็อย่าดัดจริต
Vì thế đừng có giả vờ,
<laughs> อะไรประมาณนี้ ไปด้วยกันเลย ลูก
hãy đi cùng với nhau cơ.
จะได้ไม่ ทรมาน
Như thế thì không hành hạ.
ถ้าเรายิ่งปฏิเสธอะไร ก็ยิ่งทรมาน
Càng từ chối cái gì thì càng hành hạ.
แม้แต่ปฏิเสธ กิเลส ก็ทรมาน
Kể cả là từ chối phiền não thì cũng hành hạ, nó hành hạ.
มันทรมาน ยิ่งปฏิเสธก็ยิ่ง ตอกย้ำความทรมาน
Càng từ chối thì càng làm trầm trọng thêm sự hành hạ.
เหมือนกับ เราสร้างเส้นแบ่ง ขึ้นเอง
Nó giống như là chúng ta tạo ra sự phân biệt lên, giải phân cách lên.
สรรพสิ่งมันไม่มีเส้น แบ่ง
Mọi thứ nó không có giải phân cách,
เราไปสร้างขึ้น เองเพราะเราปฏิเสธปั๊บมันก็เหมือนกับ
nhưng mà chúng ta tự tạo ra.
สร้าง
Khi mà chúng ta từ chối thì nó giống như chúng ta
ตัวรังเกียจขึ้นสร้างเส้น แบ่งขึ้น
tạo ra cái ghét lên,
มันก็เลย เหมือนกับเข้ากับ
tạo ra cái giải phân cách lên.
สรรพสิ่งไม่ได้
Vì thế mà làm cho hòa với mọi thứ không được,
เข้ากับสิ่งที่ปฏิเสธไม่ ได้
hòa với cái thứ mà từ chối không được.
แล้วเรา ก็เหมือนกับเราจะเป็น จุด อ่อนในสิ่งนั้น
Và giống như chúng ta là cái điểm yếu trong cái thứ đó,
จุดบอดในสิ่งนั้น ทันที เหมือนกับ เราสอบไม่
là cái điểm yếu trong cái thứ đó.
ผ่านในสิ่งนั้น เหมือนกับมันสอบไม่ผ่านใน สิ่งนั้น
Nó giống như chúng ta thi không đỗ trong cái thứ đó, cái thứ mà chúng ta đi từ chối.
ในสิ่ง ที่ตัวเองปฏิเสธนั่น แหละ มันยังเป็นจุดอ่อน จุดด้อยจุดบอด
Nó vẫn đang còn là cái điểm yếu ớt của bản thân ở trong cái thứ mà bản thân mình đi từ chối.
ของตัวเอง อยู่ในสิ่งที่ตัว เองปฏิเสธ นั้น แต่นั้นมันไม่ใช่การ ปฏิเสธและมันก็
Như thế nó không phải là sự từ chối và nó cũng không phải là sự chọn lấy.
ไม่ใช่การเลือก เอา ต้องฟังข้อนี้ดีๆ
Hãy cần nghe cái điểm này thật tốt.
มันไม่ใช่การชอบและ การชัง
Nó không phải là cái sự thích hay là sự ghét.
มันไม่ใช่การรักหรือการ เกลียดอะไร
Nó không phải là cái sự yêu hay là sự ghét nhau.
นั้นทุกอย่างก็ไม่ยึดมันทั้งยึด ทั้งไม่ยึดไปด้วย
Vì thế mọi thứ không dính cả dính cả không dính đi cùng nhau.
กันนี่แหละ มัน จะได้นอกเหนือความเกลียดชัง นอกเหนือความรัก
Như thế thì vượt ngoài sự yêu ghét,
ความเกลียดชัง
như thế thì vượt ngoài sự yêu sự ghét, vượt ngoài thích không thích.
นอกเหนือ ชอบไม่ชอบ ถ้ามันอยู่ในภาวะ ชอบไม่ชอบ
Nếu mà ở trong cái trạng thái thích không thích thì vẫn còn là nghiệp chướng này, gọi là nghiệp chướng khó khăn đó,
มันก็เป็นวิบาก ทันทีลำบาก ลำบาก นั้นก็คือลำบากใจ
chính là khó khăn tâm.
ประการแรกเลยใจตัว เองลำบาก
Đầu tiên trong tâm của bản thân, khó khăn trước
ก่อนเพื่อน ชอบไม่ชอบ
bạn.
ชอบก็ลำบาก
Thích thì cũng khó khăn,
มันก็ต้องวนเวียนไง
thì cứ bị luẩn quẩn.
ชอบอะไรก็ต้องไปวนเวียนอยู่
Thích cái gì thì đi luẩn quẩn với cái thứ mà thích đấy thì khó khăn,
กับมันมันก็ลำบาก ไอ้ไม่ชอบก็ลำบาก
mà không thích cũng khó khăn.
ก็ขุ่นใจอยู่อย่างนี้ ปฏิเสธปฏิ
Và rồi cứ từ chối,
ฆะอยู่อย่างนั้นเนี่ยคือไม่ชอบ
xung đột như thế,
สรุปแล้วก็มา ลงที่ใจตัวเอง
cái mà không thích ấy. Kết luận là nó rớt xuống ở trong tâm của mình, ở nơi tâm của mình.
<coughs> ใจตัวเองอ่ะ สิ่งแรกเลยที่ ลำบาก
Cái đầu tiên ấy, đó là cái tâm của mình khó khăn.
จากนั้นก็เนื้อหาตรัสรู้ สรุปไปด้วยกัน
Như thế cốt tủy giác ngộ hãy kết luận như thế.
ด้วย อะไรๆก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่
Cái gì thì cũng hãy không cả không cả không không đi cùng nhau.
ไม่ไปด้วยกัน นี่แหละ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ไปด้วย กันนี่แหละ
Không lấy cả lấy cả không lấy đi cùng nhau.
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไป ด้วยกันนี่แหละ
Không dính cả dính cả không dính đi cùng nhau.
ไปด้วยกันแบบไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปด้วยกัน นี่แหละ
Đi cùng nhau theo cách không dính cả dính cả không dính đi cùng nhau.
ไปด้วยกันแบบไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วย กันนี่แหละ
Đi cùng nhau theo cách không cả không cả không không đi cùng nhau.
ลูก ไปด้วยกันแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วย กันนี่แหละ
Đi cùng nhau theo cách không lấy cả lấy cả không lấy đi cùng nhau như thế.
แล้วมันจะเลิก ลำบากไปเอง
Và rồi nó sẽ hết khó khăn cho tự động, nó sẽ tự hết khó khăn.
หมดลำบากไปเอง ต่อเด้อ
Tốt rồi nhá.
มันไม่ใช่การเลือก หรือไม่เลือกอะไร
Nó không phải là cái sự chọn lựa hay là không chọn lựa cái gì.
มันต้องนอกเหนือ ตัวเลือกตัวไม่เลือก นอกเหนือไปเลย
Cần phải vượt ngoài cái chọn lựa, cái không chọn lựa.
ถ้าเราไปอยู่ใน ภาวะเลือกไม่
Nếu mà ở trong cái trạng thái chọn không chọn, chọn không chọn ấy, thì lại khó khăn tiếp rồi.
เลือกเลือกไม่เลือกอัน นี้ก็ลำบาก อีกแล้ว เหมือนกับ เราปล่อยให้ ตัณหามันสร้างเส้นแบ่ง
Nó giống như là bỏ mặc cho tham ái, nó tạo ra cái giải phân cách lên.
ขึ้น อย่างเงี้ย ปล่อยให้ตัณหามาจัดการ
Bỏ mặc cho tham ái,
จิตจัดการชีวิตก็ลำบากเหมือนเดิม
nó xử lý tâm, như thế thì vẫn khó khăn.
ทำกลางไปแบบไม่ต้องไปคิดว่าต้องเลือกหรือ ไม่เลือกอะไร
Ở giữa theo cách không cần phải nghĩ rằng cần chọn hay không chọn cái gì.
ทำกลางไป
Hãy cứ ở giữa.
แบบไม่ต้องคิดว่าจะต้อง เลือกหรือไม่เลือก
Theo cách không cần phải suy nghĩ rằng cần phải chọn hay không chọn cái gì.
อะไรนั่นแหละ เนื้อหาตรัสรู้ดีนัก
Như thế thì cốt tủy giác ngộ tốt lắm.
แผ่ให้เยอะๆนะลูกนะ ทิศทั้งสี่ทิศ
Hãy chia ra thật nhiều nhé.
ทั้งแปด
4 phương, 8 hướng, 10 phương.
ทิศทั้ง 10 ทุกอย่างหมายถื อ
Hãy mọi thứ,
แผ่ให้เยอะๆหน่อย
hãy chia sẻ ra cho thật nhiều vào.
วิบากมันจะได้ไม่มีแรง ดึงลูกไปใช้
Nghiệp chướng như thế thì nó sẽ không có lực để mà kéo con đi để trả nghiệp rồi đi khó khăn.
กรรม ไปลำบาก ดี ถึงเวลารอดจะได้รอดถึง เวลาปลอดภัย
Đến một cái thời điểm nó sống sót thì nó
มันจะได้ปลอดภัย
sẽ được sống sót, đến cái thời điểm được an toàn nó sẽ được an toàn.
แต่ถ้าไม่แผ่ออกเลย เนี่ยมันเหมือนกับ
Nếu mà không chia ra đi
ว่ามันไม่ได้หักล้าง กันเลย
thì nó cũng giống như là không được tẩy rửa lẫn nhau.
มันไม่หักล้าง กันเลย
Nó không được tẩy rửa lẫn nhau.
เราต้องให้ออกลูก
Cần phải cho ra con.
จะได้หักล้างกันไป
Như thế thì nó tẩy rửa lẫn nhau.
ช่วงนี้ต้อง เยอะๆหน่อย บ่อยๆ หน่อยด้วย
Bây giờ cần phải nhiều nhiều chút, liên tục chút.
อย่าไปคิดเรื่องการเป็นอยู่มาก
Đừng có đi nghĩ đến cái chuyện sử dụng đời sống rồi.
เราใช้ สิ่งที่มันเป็น เทคนิคที่มันทำให้นอกเหนือการเป็นอยู่
Hãy nghĩ đến cái thứ mà nó vượt ngoài sự sử dụng đời sống.
เทคนิค ของการนอกเหนือการใช้ชีวิตเทคนิคของการ เคลียร์ชีวิตเคลียร์การเป็นอยู่ซอฟการเป็นอยู่ซอฟชีวิต
Vượt ngoài sự sử dụng đời sống. Nó sẽ giảm nhẹ đi sự ăn sự ở, nó giảm nhẹ đi sự sử dụng đời sống.
เนี่ยสำคัญ
Cái điểm này quan trọng.
มันมีอยู่ในตำราเรียนหรอก ลูก
Nó không có ở trong sách vở học đâu con.
แต่มันมีอยู่ในวิชาของมหาโพธิสัตว์
Nhưng mà nó có ở trong chuyên đề của chư Đại Bồ Tát.
มันมีอยู่ในศาสตร์ของมหาโพธิผู้โปรดเท่านั้น
Nó có ở trong
แล้วมันก็ไม่ได้เป็นรูป เล่ม มันก็ไม่ได้เป็นตำราแต่มัน
chuyên đề của chư Bồ Tát. Nó không ở trong sách vở.
มาจากเนื้อหาจิตตรัสรู้
Nó đến từ cốt tủy tâm giác ngộ.
จิตที่ตรัสรู้สรรพสัตว์จิตที่ตรัสรู้ กลไกสังสวัฏ
Tâm mà giác ngộ cho chúng sinh, tâm mà giác ngộ cơ chế của nghiệp.
จิตที่ตรัสรู้ กลไก แห่งกรรมของสรรพสัตว์
Từ sự giác ngộ
มันไม่ได้เป็นรูปเล่ม มันไม่ได้เป็นตำราสิ่ง
nghiệp của chúng sinh, nó
ที่พูดให้ฟังแต่มันมาจากเนื้อหาของมหา
không ở trong sách vở những gì ta nói cho nghe này.
กรุณา
Nó đến từ cốt tủy của Đại Từ Bi.
เป็นผลพวงมาจากเนื้อหาของการตรัสรู้ในทุกๆพุทธันดร
Nó là thành quả của sự giác ngộ trong tất cả mọi thời kỳ.
มันเป็นศาสตร์แห่งการจบ ช่วยสังสวัฏ
Nó là chuyên đề của sự kết thúc giúp luân hồi.
มัน เป็นศาสตร์แห่งการพ้นทุกข์ช่วยสรรพ
Nó là chuyên đề của sự giải thoát giúp chúng sinh trong mỗi một
สัตว์ในแต่ละ แง่แต่ละมุม แต่ละ สิ่งแต่ละอย่างแต่ละ เรื่องซึ่งมันเยอะ
góc, mỗi một cạnh, mỗi một chuyện, mà nó vô số nhiều góc cạnh.
มากหลากหลายแง่มุม มันไม่ใช่เรื่องของการ ละการวางอย่างเดียว
Nó không phải là cái chuyện của cái sự Từ bỏ.
มันไม่ใช่เรื่องของความมายึดติดอย่างเดียว นะ
Nó không phải là chỉ có mỗi chuyện của sự không dính mắc.
แง่มุม ความทุกข์ยากลำบากสังสารวัฏมันมีเยอะหลาก หลายแง่มุม
Cái sự khó khăn khốn khổ của luân hồi nó vô số nhiều.
มุมนี้ จะแก้ยังไงมุมนั้นจะแก้ยัง ไง
Cái góc này, góc cạnh này thì chỉnh sửa như thế nào, chuyện này thì chỉnh sửa như thế nào, chuyện kia thì chỉnh sửa như thế nào, cái cơ chế của nghiệp duyên thì chỉnh sửa như thế nào,
เรื่อง นี้แก้ยังไง เรื่องนั้นแก้ ยังไงกลไก แห่งกรรมเวรจะ แก้ยังไง วิบากจะลดน้อยอย่างไร
nghiệp chướng làm cho nó giảm xuống như thế nào.
มันมีวิธีแก้หมดแหละลูก
Nó đều có cái cách để giải quyết hết con.
ฟังดังนั้นทุกอย่างมันก็เริ่มต้นจากการแผ่ให้นั่นแหละ
Vì thế,
โลกธาตุสังสารวัฏ
nó bắt đầu từ cái sự cho đi tới luân hồi.
เพราะว่าทุกทั้งหมดของสังสารวัฏ มันก็เริ่มต้นจากตัวเอาตัวเดียวเลย
Bởi vì khổ của luân hồi nó đều đến từ một cái lấy.
เหมือน เรากำลังเอา ในสิ่งที่มัน
Nó giống như là chúng ta đang đi lấy trong cái thứ mà không lấy.
ไม่เอา เราเอาในสิ่งที่มันไม่เอา เรา
Chúng ta đi lấy cái thứ mà nó không lấy chúng ta.
อย่างนี้ เรากำลังเอาในสิ่งที่มันไม่เอาเราจริง อย่าง นี้
Chúng ta đang đi lấy trong cái thứ mà nó không lấy chúng ta thật.
แม้แต่บารมีที่เรามีมามันก็ไม่เคยเอาเรานะบารมี
Kể cả là ba la mật mà có, nó cũng chưa từng lấy chúng ta nhé, ba la mật.
แต่มันผูกพันกันอยู่ไง
Nhưng mà nó cứ cột trói lên nhau, nó cứ cột trói lên nhau.
พ่วงพัน กันอยู่ แล้วก็แผ่ให้เลย
Hãy chia sẻ ra.
ยังไงยังไงมันก็ไม่ได้อะไรจากอะไรอยู่แล้วก็แผ่ให้อย่างเดียว
Như nào thì cũng chẳng cái gì được từ cái gì rồi, vì thế hãy chia nó ra cho đi.
หักล้างกันไป
Như thế thì nó tẩy rửa lấy nhau.
มา จากศูนย์ก็ศูนย์มันเหมือนเดิม มาจากว่างก็
Đến từ mo thì cũng mo như cũ, đến từ không thì cũng không như cũ.
ว่างเหมือนเดิมไปเลย มาจากไม่มีอะไรก็ ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเองเหมือนเดิมไปเลย
Đến từ không có cái gì thì vẫn là không có cả có và không có như cũ.
ไม่มี แม้กระทั่งตัว ไม่มีไม่มีแม้ กระทั่งตัวไม่มี
Không có ngay cả chính cái không có, không có ngay cả chính cái không có liên tục.
กันไปเรื่อยๆ อย่างนี้ แล้วความลำบากหรือเรียกว่าวิบาก มันก็จะลดลง
Và rồi sự khó khăn mà gọi là nghiệp chướng nó sẽ giảm dần, giảm xuống, giảm xuống, giảm xuống.
ลดลงลดลง ลดลงลดลง ทั้ง ทางจิตเอง
Cả đường tâm của bản thân,
ทางรูปธรรม
cả đường sắc pháp
แล้วก็การเป็นอยู่มัน จะซอฟไปหมดเลย
và sự sống nó sẽ giảm xuống hết.
ตั้งแต่ จิตเป็นต้นไป
Bắt đầu từ tâm trở đi.
ความลำบากทางจิต ความกดดันทาง
Mọi sự khó khăn đường tâm, sự áp lực đường tâm nó sẽ giảm xuống hết cho.
จิตก็จะซอฟ ลงทั้งหมดเองขอให้เริ่มแผ่ให้แผ่ให้
Chỉ xin là hãy bắt đầu chia sẻ ra cho đi, cho đi.
เพราะ ว่า ไอ้ที่มันอัดอั้นทั้งหมดใน ทุกกิริยา
Và những cái gì mà đang tắc nghẽn ở trong mọi khổ,
ทั้งหลายในจิตเนี่ยมัน มาจากตัวเอาซึ่งมันไม่ ได้ให้
nó đến từ cái lấy mà không đem ra cho đi.
มันเอาแล้ว มันขังเอาไว้
Khi mà lấy thì bắt đầu giam giữ nó lại.
ใน มโน จิต ทุกอารมณ์ก็ขัง เอาไว้ขังเอาไว้
Mọi cảm xúc thì cứ giam giữ nó lại, giam giữ nó lại
มันไม่ได้แผ่ออกให้ มันก็เหมือนมัน แน่นหมดแล้วในจิตใน
mà không đem nó ra.
มโนมันแน่นไปหมด
Nó giống như là nó bị nghẽn lại hết ở trong tâm, trong cảm xúc.
แล้วไง วิบากแบบนั้นแบบนี้มัน แน่นไปหมดแล้วในมโนจิตมโน
Nghiệp chướng kiểu này kiểu nọ, nó
วิญญาณอย่างเงี้ย
đặc quánh lại hết ở trong tâm thức.
เราก็เปิดให้เลย
Bây giờ hãy mở ra cho đi.
เปิดให้มันยิ่งกว่า360 องศา
Hãy mở ra vượt hơn cả 360 độ.
เปิดไปแบบไม่มีขอบเขต
Hãy mở ra theo cách không có giới hạn.
ไปเลย
Đi luôn.
ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาไม่เอา แบบสละ
Đi theo cách không lấy cả lấy cả
มันทั้งตัวสละตัวไม่ สละ
không lấy. Đi theo cách xả ly cả cái xả ly cả cái không xả ly.
ไปเลย ไปแบบ
Đi luôn.
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดอ่ะ ไปเลย
Đi theo cách không dính cả dính cả không dính, mở ra cho đi luôn.
เปิดไปเลย ทำไปยิ่งกว่า 360 องศา
Hãy để nó hơn cả 360 độ.
คือความไม่มีขอบเขต
Tức là sự không có giới hạn.
เรียกว่าอุเปียนอุจี้ ไม่มีขอบเขต
Gọi là không có giới hạn.
นั่นแหละแล้วมันจะโฟขึ้น
Rồi nó sẽ sự thông thoáng, nó sẽ
มันจะเริ่ม ซอฟขึ้นข้างในมโนจิต
giảm nhẹ ở trong tâm, ý tâm.
ซอฟขึ้น วันๆนั้นก็อยู่กับตัวเองอยู่กับจิตตัว
Hàng ngày chúng ta toàn ở với bản thân, ở với tâm bản thân, nó giống như là không thông thoáng, nó cứ nghẽn lại như thế, nó cứ
เองมันก็ไม่ได้โฟ มันก็อัดอั้นก็อยู่งั้นเหวี่ยงมาเหวี่ยงไปอารมณ์นี้อารมณ์นั้นมันก็อยู่ กันแบบเหวี่ยง
quay đi quay lại cảm xúc này cảm xúc kia, nó cứ như vậy thôi.
ๆกินน้ำมะพร้าวก็ไม่ได้จบนะ กินน้ำ อ้อยก็ไม่ได้จบ
Có uống nước dừa nó không kết thúc nữa,
กาแฟก็ไม่ได้จบชาก็ไม่ได้จบ
có uống nước mía nó không kết thúc nữa, uống trà nó không kết thúc, nó lại quay trở lại như cũ.
เดี๋ยวก็ กลับมาเหมือนเดิม อีก ต้องแผ่ให้
Vì thế cần phải chia sẻ ra cho.
พอมาดื่มน้ำชาก็ดื่มเข้าเหมือนเดิมไม่ได้ดื่มออกก็ดื่มเข้า
Kể cả là đi uống trà thì con cũng uống vào, chứ không phải uống cho ra.
ดื่มน้ำ อ้อยก็ดื่มเข้า เหมือนเดิม
Con uống là vẫn đi vào.
มันก็ไม่ได้จบด้วยกิริยาเหล่านี้ทั้งหลายหรอก
Nó không kết thúc bằng những cái hành động như thế đâu.
ฉะนั้น อยู่ที่ลูกต้อง เริ่มแผ่ให้
Nhưng nó kết thúc bằng cái sự bắt đầu cho đi, mở mắt, mở tai ra, mở ra cho đi.
เปิดหู เปิดตาแบบเป็นผู้แผ่ ให้ นะน้ำก็เทน้ำเป็นสื่อบ้างก็ใช้ไปเรื่อยๆแล้วมันจะ
Đôi lúc sử dụng nước làm phương tiện, rải nước cho đi.
เป็นคำตอบให้เองไม่ต้องไป หาคำตอบ
Nó sẽ tự có câu trả lời, không cần phải đi tìm câu trả lời ở nơi nào, từ chính bản thân mình.
ที่ไหน จากตัวเองนั่นแหละ จากที่เริ่มเปิดจิตเปิดใจแผ่บารมีให้กับโลกธาตุสังสารวัฏนั่นแหละมันเป็นคำตอบ
Từ cái lúc mà bắt đầu mở tâm ra để cho tới mọi thứ,
ให้เอง ไม่ต้องไปหาคำตอบ ที่ไหน
nó sẽ tự có câu trả lời, không cần đi tìm câu trả lời ở nơi nào đâu, nó sẽ tự có câu trả lời hàng ngày.
มันจะเป็น คำตอบให้ทุกวันทุก วันทุกวัน มันจะสบายมันจะซอฟให้เองจะ สบายให้เองมันจะเบาให้
Nó sẽ tự thoải mái cho, nó sẽ tự nhẹ đi cho mọi thứ.
เองนี่นั่นโน่น จะมากจะน้อยมันก็จะ ซอฟให้เองหมดแหละ
Cho dù nhiều hay ít nó sẽ tự nhẹ đi cho hết.
เป็นคำตอบให้เอง
Nó sẽ tự có câu trả lời.
<coughs> ไม่ต้องไปหาใครรับรอง
Không cần phải đi tìm ai để xác nhận.
อะไรๆลูกก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันด้วยอย่างเนี้ย
Cái gì thì con cứ không cả không cả không đi cùng nhau.
มันเป็นเนื้อหา ที่มันตัดให้
Nó là cái cốt tủy mà cắt thôi.
อะไรๆก็ไหม้มันทั้ง ไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกัน
Cái gì thì cũng hãy không cả không cả không không đi cùng nhau.
ด้วย มันจะได้ ตัดตัวกระทบ ให้
Như cái gì cắt cái va chạm cho,
ตัดตัวกระทบ
cắt cái va chạm,
ตัดตัวผัสสะ
cắt cái xúc
ให้
cho.
เพราะว่ามันเป็นภาวะบวกทั้งหมด ไง
Bởi vì nó là cái trạng thái cộng vào nhau hết, cái gì với cái gì nó cộng vào.
อะไร กับอะไรนี่เขาเรียกว่ามันบวก ตัณหาอุปาทานบวกกับสรรพสิ่ง
Tham ái ảo tưởng chấp đi cộng vào mọi thứ, nó cộng suốt.
มันบวก ตลอด แล้วเวทนามก็จะเยอะขึ้น
Và rồi cảm thọ nó sẽ càng nhiều, chướng ngại sẽ càng nhiều lên.
นิวรณ์ก็จะ เยอะขึ้นลูกก็หัดไหมอะไรๆ ก็หัดไหมมัน
Chúng ta hãy tập không,
ทั้งไหมทั้งไม่ไหมไป ด้วย
không cả không cả không không.
มันก็ตัดตัว กระทบให้ตัดตัวบวก
Nó sẽ cắt cái va chạm cho, nó cắt cái cộng cho.
ให้ เวทนามันก็จะไม่ จัดนิวรณ์ก็จะ
Cảm thọ
ไม่จัด
nó sẽ không đậm đặc, chướng ngại nó sẽ không đậm đặc.
ทุกวันมันมีแต่ภาวะบวกอย่างเดียวผัส สะผัสสะกระทบ
Mọi người chỉ có mỗi cái trạng thái cộng vào nhau mà thôi, tiếp xúc
กระทบกระทบ ก็จาก เราเองนี่แหละ
từ chính bản thân mình.
ที่อะไรกับมันเนี่ยถ้า เราไม่ไหม้มันก็
Và đi cái gì với nó, nếu chúng ta không không thì nó không cắt.
ไม่ตัด
วิวรณ์ที่เกิดขึ้นนี่อยู่ในลุมบะใช่ไหมหรืออยู่ในไหนที่หลวงพ่อ
นิวรณ์เนี่ย
ครับ
ก็คือมันเป็นอารมณ์เศร้าซึมบ้าง หงุดหงิดบ้าง
Chướng ngại ấy, nó là đôi lúc
ฟุ้งซ่านมันก็เรียกอารมณ์เรียกนิวรณ์
buồn rầu ủ rũ.
นิวรณ์มันก็คือขวาง มันก็ขวาง
Chướng ngại nó tức là cái sự
อารมณ์ไหนขึ้นมามันก็ขวางขวาง
cản trở.
ขวาง
Cái cảm xúc nào đến là nó sẽ cản trở, cản trở.
นี่จริงๆ แล้วนิวรณ์เนี่ย แปลว่าขวาง
Cái từ chướng ngại dịch ra nó là cái sự cản trở.
มัน คืออะไรเนื้อหานิวรณ์คืออะไรก็คืออารมณ์
Cái bản chất của chướng ngại nó là cái gì?
ความ เศร้าซึม
Nó chính là cái cảm xúc của sự
แช่ ซึมหงุดหงิดงุนง่านฟุ้งซ่าน
chìm đắm, khó chịu, bức xúc.
อารมณ์นั้นอารมณ์นี้ขึ้นขึ้นลงลงมัน
Cảm xúc này, cảm xúc nọ, nó cứ bùng lên, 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 xuống, xuống, đấy chính
ก็เป็นอารมณ์นิวรณ์หมดมันขวาง
แต่
là chướng ngại.
ปกติส่วนใหญ่นี่คนเรานี่อยู่ในวิวรณ์ทั้งหมด
อยู่ ในภาวะนิวรณ์กันตลอด
Nó đều, chúng ta, mọi người đều ở trong cái trạng thái của chướng ngại.
สังสารวัฏ แล้วนิวรณ์ นี่มาจากตัวไหนรู้ไหมมาจากตัวกระทบ
Và cái chướng ngại nó đến từ cái gì có biết không? Nó đến từ cái va chạm.
ไอ้จิตเราที่มันอะไรกับ อะไรนี่แหละมัน
Tâm chúng ta mà đi cái gì với cái gì, nó là cái tạo ra chướng ngại, nó tạo ra cái va chạm, nó tạo ra cảm thọ, tạo ra chướng ngại.
เป็นตัวสร้าง นิวรณ์สร้างตัว กระทบ สร้าง เวทนาสร้างนิวรณ์มันจะมากขึ้น มากขึ้น นี่เราก็ใช้เนื้อหาตรัสรู้ตัดก็ไม่ล่ะ
Chúng ta hãy học sử dụng cốt tủy giác ngộ, cắt, sử dụng cái ngôn ngữ phổ thông luôn,
เป็นภาษาสามัญเลย ไม่เลยทุกอย่างก็ไม่แม้กระทั่งตัวไม่
không,
เอง
mọi thứ Ngay cả chính cái không
เนี่ยมันก็ตัดให้แล้ว
thì nó đã cắt cho rồi.
ตัดตัวกระทบให้เบรกตัว
Nó cắt cái va chạm cho,
กระทบให้ ตัดตัวกระทบ
nó dừng cái va chạm cho, nó cắt cái va chạm.
ให้ ก็เรียกไม่สร้างเวทนาไม่สร้างนิวรณ์
Gọi là không tạo ra cảm thọ, không tạo ra chướng ngại.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วย กัน
Không cả không cả không không đi cùng nhau,
ด้วยไปด้วยกันด้วย
đi cùng với nhau nữa,
จะซอฟให้อะไร นะ
nó sẽ giảm nhẹ thôi.
ไม่งั้นทุกคนก็ จะอยู่ในภาวะ
Nếu không mọi người cứ ở trong cái trạng thái thích không thích,
ชอบไม่ชอบ ชอบไม่ชอบ นี่มันเป็นปลายเหตุ
thích không thích,
แล้ว
mà nó là cái đoạn,
จากการที่เราเบรกตัวกระทบ ไม่ทัน
cái ngọn. Từ cái sự mà chúng ta dừng cái đi va chạm không kịp,
มัวแต่อะไรกับ อะไรอะไรกับรูป เสียงกลิ่นรส สัมผัสมัวแต่
cái gì cái gì cái gì sắc thanh mùi vị cứ mải mê cái gì với cái gì mà nó không cắt, tức là phanh không kịp,
อะไรกับอะไรมัน ไม่ตัดมันเบรก ไม่ทัน มันก็ไป ปรุงแต่งมาเป็น อารมณ์ ชอบไม่ชอบ
gọi là thêu dệt lên thành cái cảm xúc thích không thích, kệ không kệ, ghét không ghét,
ชัง ไม่ชังเกลียด ไม่เกลียดโกรธไม่โกรธมันก็มาหมดเลย
tất cả nó sẽ đến cùng lúc luôn.
แล้วแต่มันจะปรุงแต่ง
Nó tùy theo cái sự thêu dệt,
มันก็เราเบรก ไม่ทัน ตัดไม่ทัน
nó giống như là chúng ta phanh không kịp.
แล้วนี้ก็อะไรแล้วก็ ไหม้ไปด้วยสิ
Vì thế hãy cái gì hãy không cùng nữa, không cả không cả không không đi cùng nhau nữa.
ไหม้มันทั้ง ไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วย กันด้วย มันจะได้ลด
Như thế thì nó giảm cái
ตัวเกลียด ชังมันจะได้ลดตัวชอบตัวไม่ชอบ
yêu ghét, nó giảm cái thích không thích,
มันจะได้ลดตัวชังตัว ไม่ชัง
nó sẽ giảm cái kệ cái không kệ,
มันจะได้ไปลดไอ้ตัวเกลียดตัวไม่ เกลียดด้วยตัดทั้ง
nó sẽ giảm đi cái ghét cái không ghét, nó sẽ cắt cho,
รอบให้ มันจะไม่เป็นอารมณ์ นิวรณ์ขึ้นมา
nó sẽ không là các cái cảm xúc chướng ngại.
อะไรๆก็หัด ไหม้ไหม้ไปด้วย
Cái gì cái gì thì cũng hãy tập
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
không cùng nữa,
ไปด้วย
không cả không cả không không cùng nữa,
จนมันก็ไม่เอาทั้งเอาทั้ง ไม่เอาไปเอง
cho đến khi nó sẽ tự không lấy cả lấy cả không lấy cho,
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปเอง
nó sẽ tự không dính cả dính cả không dính theo không đó.
ตามไม่นั่นแหละ เพราะว่าไม่ยึดมันก็มาจาก ไม่นี่แหละ
Là bởi vì không dính nó cũng đến từ không,
พอไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ กันอยู่เรื่อยๆมันก็เลย
không cả không cả không không cứ liên tục là vì thế mà nó sẽ tự trở thành không dính mắc.
กลายเป็นไม่ยึดไปเอง ไม่ยึดเนี่ยมันก็มาจากไม่นี่ แหละ
Không dính mắc ấy nó đến từ không ấy,
งั้นคำว่าไม่ยึด เนี่ยประโยคเนี้ย
cái từ không dính mắc, cái câu này,
คำแรกของคำ ว่าไม่ยึดเนี่ย
cái câu đầu tiên của cái từ không dính mắc ấy nó chính là không, không dính,
ก็คือไม่ นั่นเองไม่ ยึด ไม่ยึด
không dính.
เราต้องถอยกันมา หาไม่นี่เลย
Vì thế cần phải lùi lại mà gặp không,
ทุกอย่างก็ไม่มันทั้ง ไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกัน
mọi thứ từ không cả không cả không không cùng nhau,
แล้วมันจะกลายเป็นไม่ ยึดทั้งยึดทั้ง
rồi nó sẽ tự trở thành không dính cả dính cả không dính cùng nhau tự động.
ไม่ยึดไปด้วยกันเอง นี่สั้นหมดสั้น
Ngắn hết ngắn,
ไม่ใช่ไปเจริญ
cũng phải đi phát triển.
แล้วลุกขึ้นมามันก็ตัดแล้ว ไม่
Khi mà nghĩ đến thì nó đã cắt cho rồi không ấy.
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่ เอง
Không ngay cả chính cái không,
อย่างเนี้ย
như thế.
เรียกว่ามันตัดแม้กระทั่ง ตัว ตัดเอง
Nó gọi là cắt ngay cả chính cái cắt,
เบรกแม้กระทั่งตัวเบรก เอง
phanh ngay cả chính cái phanh.
โอ้อย่างเนี้ยโอเคมันก็จะ ไปลดไอ้ตัวปรุงแต่งให้ทั้งหมดแหละ
Như thế này thì ok, nó sẽ đi giảm cái thêu dệt cho hết, thích không thích,
ชอบไม่ชอบ ชังไม่ชังเกลียดไม่ เกลียดรักไม่รัก
ghét không ghét, yêu không yêu,
อยากไม่อยากมัน ถูกตัดทั้งระบบเลย
muốn không muốn, nó sẽ được cắt toàn hệ thống luôn,
คัด เอาเลยคัดเอาเลย
nó sẽ cắt nguồn luôn.
นั้นจึงบอกว่า อะไรๆก็ไหม้
Vì thế mới nói rằng là cái gì cái gì cũng hãy không cùng nữa, không cả không cả không không cùng nữa,
ไปด้วยไหม้มันทั้งไหม้ทั้ง ไม่ไหม้ไปด้วย ไหม้ แม้กระทั่งตัวไหม้เองไป ด้วยกันด้วย
không ngay cả chính cái không đi cùng nữa, nó có cốt tủy giác ngộ hỗ trợ cùng nữa trong sự sử dụng đời sống.
ให้มันมีเนื้อหา ตรัสรู้รองรับ ไปด้วยการใช้ ชีวิต อย่างนี้แล้วมันจะไม่ลำบาก
Như thế thì không khó khăn.